เอาละครับมาดูการขึ้นเทรลเลอร์ครับถอนกำลังของทีมงาน โชคประหยัดก่อสร้างครับ เสี่ยหลิวกำลัง ขึ้นเทรลเลอร์อยู่นะครับฮิตาชิ อี เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ครับ หลังจากมาทำภารกิจ กู้รถบรรทุกสิบล้อบรรทุกอ้อยนะครับ ติดลมอยู่ที่ บ้านโนนสว่างครับในเขตของอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ จบภารกิจ ในช่วงมืดครับ ถอนกำลังครับ รอซะ เสี่ยหลิวกับเสี่ยรุดเนี่ยพี่พี่น้องเนี่ยเหนื่อยไปตามๆกันเลยครับ งานใหญ่เหลือเกิน ติดลมไม่พอครับ มีการวางยากันเกิดขึ้นครับท่อประปาแตกน้ำไปท่วม ทำให้การกู้นั้นลำบากเหลือเกิน คลิปที่ผ่านมาเราเห็นแล้ว และนี่ก็จะเป็นการถอนกำลังนะครับ พี่ชายขับแบคโฮ น้องชายขับรถเทรลเลอร์ครับ พ่อตากับลูกสะใภ้ส่องไฟ
จอดตรงไหนดี
ก็จอดข้างบ้านเลย
เป็นไงเสียเหลียว
ก็เข้าได้
เหนื่อยไหมครับ
พวกนี้ก็เข้าได้
เหนื่อยไหม <laughs> งานหนัก
ข้างทาง
<laughs> ตอนนี้จะเอาไปพักไว้ บ้านน้องบีนะครับ แฟนสาวของเสียรุด เสียรุดนี่ สิบหกปีนะครับแฟนนี่สิบเจ็ด เสียเลี้ยวนี่สิบเก้าครับ วัยละอ่อนทั้งนั้นเลย ขยันทำมาหากินตั้งแต่ วัยเยาว์เลยครับ เรียกได้ว่า เป็นตัวอย่างที่ดีครับขยันขันแข็ง นี่บ่ใช้ไฟนี่เลยบ่
นี่สองสองของ
ตามจริงแล้ววันนี้เนี่ย เสียหลิวกับเสียรุ้นเนี่ยบอกจะทำไฟนะแต่ว่างานเข้าก่อนไม่เป็นไรเนาะ เราก็ต้องเอาไปจอดไว้แถวนี้ก่อน อ๋อ เสียรุ้นจะเป็นสปอตไลท์บ่ โอ้ สุดยอดสุดยอด อ่า น้องชายครับส่องไฟพี่ชายขับรถ สุดยอดเลย
ขึ้นรถ มา
ลงมาอยู่ข้างกันไม่ดีบ่ฮะ <laughs> ทุลักทุเลมาก สุดยอด ไปเดินทางปลอดภัย ไปแล้วครับ อีกหนึ่งครอบครัวครับ ที่ไม่มีเวลาไป กินไปเที่ยวไปเล่นสำมะเลเทเมาที่ไหนนะครับ มีแต่เวลาทำงาน ตัวอย่างที่ดีครับ เป็น ไอดอลของใครหลายๆคนเป็นแบบอย่างที่ดีของใครหลายๆคนครับ เสี่ยหลิวกับเสี่ยรุดนะครับนี่ ตัวผมเองนี่ก็ขอชื่นชมเลย เก็บประสบการณ์ไปตั้งแต่อายุยังน้อยครับ
บ้านรองก่อน
เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเป็นอายุน้อยร้อยล้าน นะครับเจอกันใหม่ครับผมเดินทางปลอดภัยครับเสี่ยหลิวเสี่ยรุด ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ